สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับ กับรถแทรกเตอร์คูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับผม คันนี้เข้ามาใหม่นะครับเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับผม ก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับเราเป็นร้านขายรถแทรกเตอร์มือสองอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับทั้งใน YouTube แล้วก็ Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ นะครับวันนี้เรานำเสนอกับ สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบ Direct Injection นะครับระบบแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยนะครับ รถจดทะเบียนปีตัวนี้จะปีห้าแปดนะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมด้านหลังเป็นผานพวนนะครับผม สวยๆนะฮะ เก็บงานชุดสีใบมีดด้านหน้าให้ใหม่นะครับทำบูช เช็คให้เรียบร้อยนะครับผม นี่นะฮะเอี่ยมๆเลยนะครับสีกระทะล้อสีเดิมๆนะฮะ นะครับล้างขัดสีเดิมมีรอยถลอกนะครับฝากระโปรงสีเดิมๆนะครับ ด้านหลังพนักพิงนะครับมีรอยถลอกบ้างเล็กน้อยนะครับถือว่าลูกค้า รายเก่าใช้งานได้ไม่โหดสมบุกสมบันจนเกินไปนะครับชั่วโมงการทำงานนะครับแปดร้อยสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับ สวยๆนะครับแล้วก็มาเก็บงานด้านหลังนะครับเก็บงานสีสันเปลี่ยนโซ่ข้างนะครับ สลักใต้เสื้อเพลาเราก็เปลี่ยนใหม่ให้นะครับ เช็คระบบซีลนะครับแขนกลางให้ใหม่นะครับ สวยๆนะครับสั่งซื้อออนไลน์นะครับ ทะเบียนนะฮะตคหนึ่งสามแปดห้าพิษณุโลกนะครับสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ คันนี้ สี่เจ็ด เอส พี นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทกับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับ นะฮะตัว เอส พี นั่นเองตัว Special นะครับ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับ ระบบไฮดรอลิกปกตินะครับใบมีดด้านหน้าขึ้นปกตินะครับ เราเข้าเกียร์โหมดหนึ่ง หนึ่ง high นะครับหนึ่งกระต่ายนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ว้าว แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้ที่ ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ทั้งสองสาขานะครับ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด นะครับ เปิดทำการทุกวันนะครับ ลูกค้าที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมฝากกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ครับ ราคาต่อรองได้ส่งฟรีในระยะทาง สามร้อย กิโลเมตรนะครับ ยางดีสี่เส้นนะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ